เราได้สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรที่แก้แก้ไอนะครับ แก้ไอ ตัวนี้รสชาติเป็นไงพี่
อืมสุดยอดเลยอร่อยมากเลย
ลำธาร อันนี้ดื่มได้เลยนะครับ น้ำใสสะอาด โอเค เราอยู่ที่ไหนนะ เราอยู่ที่ ป่าแห่งหนึ่งในตอนภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ <laughs> กำลังเข้าไปสนุกสนานที่ป่า แล้วก็เจออุปสรรคนิดหน่อยเมื่อกี้เข้ามา ขึ้นไม่ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ช่วยกันดันไป สองล้อดันไม่ได้ก็สี่ล้อนะครับ โอเค เจอกันข้างบนนะครับ โอ้ย แล้วสิ อะไร รถเสียเบรกงอต้องซ่อมแล้ว มีช่างมีมีช่างประจำอยู่ด้วย เป็นทุกอย่างให้นะครับเป็นทุกอย่างให้ผมละ
来来，进来呢，
อาจินหน่อยยังได้
嗯，
โอเคเอาพอไปได้นะครับเอาพอไปได้
阿侬帮我呢，就我就那几句，来煮呢。
เจอถนนยากครับเจอถนนยาก ไปต่อไม่ได้เลย ต้องช่วยกันดัน ขึ้นนะครับ เมื่อกี้รถผมดับไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยพักเครื่องแล้วก็มาต่อ ไปต่อกันเลย โอเค เราถึงสันดอยแล้วครับ ดีใจ โอเคพวกเรามาถึงที่เอ่อ ที่หมายนะครับ ด้วยทุลักทุเลใช่ไหมพี่
ยอดเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราจะ เราจะทำที่นอนที่นี่นะครับพักแรมที่นี่ เอาชีวิตรอดในป่านะครับ แต่ว่าเอาเข้าเอาทุกอย่างมานะ <laughs>
ยอดเลยวันเนี้ย
ยอดเลยอ่ะ เจ็บที่ไหนบ้างครับ
ไม่เจ็บสักที่ครับ เพราะว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญ
โอ้ผมนี่ระบมเลยครับ ขานี่ ลูกแก้วเท่าเท่าไข่แล้วครับ เข้าเที่ยงตอนนี้กี่โมงแล้วพี่
สองโมงครึ่งจะไปสามแล้วครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงกว่า หลังจากที่เรามาถึงที่นี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเพราะว่า หนทางไม่ได้ไกลนะครับแต่ว่า ทางมันยาก ตอนนี้เราเตรียมที่พักเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้เวลาช่วงเนี้ย ไปส่องดูสัตว์ว่าแถวเนี้ย มันมีอะไรบ้าง ตามมาดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดู เผื่อทุกคน ที่อยู่ทางบ้านที่ไม่มีโอกาสมาก็จะได้ ดูด้วยนะครับ แต่ว่าทางยากมากแถวนี้นะครับ โอเค ไปด้วยกันนะครับ ทุกคนหลังจากที่ผมเดินทางมาจากแคมป์ประมาณสัก สองสามร้อยเมตร ผมก็มาถึงที่ป่ากล้วยแห่งหนึ่งผมต้องทำเสียงเงียบไว้นะครับเพราะว่า เราเจอสิ่งที่น่าสนใจที่คาดว่าจะมี สัตว์มากินนะครับในช่วงหัวค่ำ เดี๋ยวตอนนี้ประมาณ สามสี่ โมงแต่ว่าสัตว์เนี่ย พฤติกรรมของสัตว์ก็คือจะออกหากินช่วงเวลาประมาณ โพลเพลนะครับจะค่ำก็ไม่ใช่ช่วงโพลเพลอ่ะ เดี๋ยวผมจะหาที่ซุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูมันจะมี หัวปีอยู่ตรงนี้ นะครับที่น่าจะกิน แล้วก็แถวนี้ น่าจะมี ตรงนี้ด้วยนะ น่าจะเป็น กระรอกท้องสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูถ้ามันมานะขอให้มาเถอะนะวันนี้หวังว่าจะไม่เสียเปล่านะอย่างน้อยก็มีภาพมีวิดีโอไปฝากทุกคนนะ เดี๋ยวผม ไปหาที่ซุ่มก่อน จะต้องซุ่มเงียบๆนะครับจะไม่ไม่ส่งเสียงอะไรแล้วต่อจากนี้นะ ทุกคนตอนนี้ผม ทำที่ ทำบางไพรเสร็จแล้วนะครับก็เอา ใบตองแห้งๆพวกนี้มาปิด อำพรางเอาไว้นะครับเพื่อที่ไม่ให้ เวลาที่กระรอกเข้าหรือเวลาที่สัตว์เข้าเนี่ย จะไม่ไม่สามารถที่จะมองเห็นผมได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมมีกล้วยสองเครือที่ผมจะเป็นเป้าหมายที่ผมจะเฝ้าดู คือทางขวาของผม แล้วก็ทางนู้นอีกเครือนึง โอเคผมจะนั่งเฝ้าทางนี้นะครับ ผมจะแจกกล่อง เลนสองร้อยห้าสิบนะไม่รู้ว่าส่งถึงหรือเปล่าผมจะดูนะครับ ทุกคน ผมคิดว่าผม คงไม่รอแล้วนะครับ มันมืดแล้ว เอ่อ แสงไม่เข้า เดี๋ยวลองใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมต้องกลับไปก่อน เอ่อที่ฟ้าจะมืดนะครับเพราะว่าที่ ที่พักห่างจากที่นี่พอสมควร ผมต้องเดินออกไปก่อน โอเคเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ กำลังเดินกลับ กำลังเดินกลับแคมป์นะครับ มืดมาก มองไม่เห็นละ
หาแก้วอะ
มาเอามาป่ะพี่มาม่ามาอยู่ก่ะ
มาม่ามี
เออปลากระป๋องกินปลากระป๋องนะครับวันนี้ครับ
นี่กันได้
สรุปภารกิจของวันนี้นะครับวันนี้พวกเราขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เอ่อจากไม่ใช่เส้นทางนะครับไม่ใช่เส้นทางเดินรถปกติ เอ่อเป็นเส้นทาง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บุกเบิกใหม่เส้นทางที่เป็นเอ่อสำหรับเดินวัว วัวควายนะครับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่นี่ แต่ว่าพวกเราก็มาแบบอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับแต่ว่าพวกเราก็มาถึงที่นี่ แล้วก็ผมเองก็ตีลังกาไปหลายตลบนะครับ เกือบ <laughs> สามรอบ เกือบจะโดนรถทับแล้วก็ แต่ว่ามีพี่น้องนะครับที่มาร่วมด้วยกันเนี่ย ก็ช่วยกันดันขึ้นมา มีรถเอ่อนอกไปครั้งหนึ่งแล้วก็ เอ่อช่วยกันดันมาไม่ได้สตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ได้ มันดับตลอดก็เลยดันขึ้นมา เอ่อถ้าเพื่อนๆเห็นเส้นทางที่มาก็ จะเห็นว่าเส้นทางมันโหดใช้ได้นะครับ โอเคสำหรับคืนนี้ก็พวกเราก็รู้สึกว่ามันมันล้ามาก แล้วก็ เอ่ออยากจะพักผ่อนตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ ตอนนี้ประมาณ
กว่า
ประมาณสามประมาณสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะครับเพราะเวลาที่ที่ดีนะครับ เอ่อสำหรับที่นอนสำหรับอาหารที่เราได้คืนนี้ก็มาจากที่บ้านมีเอ่อ หลับแพโต้นะครับเอ่อของสลาสมชัย นะแล้วก็มีเอ่อ พวกอะไรนะปลาทูอะไรก็ พอมาอยู่ในป่าก็ทุกอย่างก็อร่อยหมดนะครับเพราะว่าร่างกายเหนื่อยแล้วก็ เอ่อพวกเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่นี่ก็มีคุณค่า
ที่นอนผมเนี่ย
นี่คือที่นอน คนนอนป่าที่แท้จริงนะครับ
ดีนะเนี่ยใบใบแห้งผู้มีประสบการณ์
นี่ เออกองไฟอยู่ที่นี่
ผู้มีประสบการณ์
แล้วก็ เขาจะนอนที่เออ
แห้งกล้วยป่า
เอาใบกล้วยนะครับที่แห้ง มาปูแล้วก็นอนอย่างนี้เลย หลับไม่หลับก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่รู้จะหลับหรือเปล่าเนี่ย
แปรงฟันก่อน
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับ จะเข้านอนแล้ว แต่ละคนก็ไม่ไหวแล้วนะ ร่างกาย ถูกใช้งานไปนานนะครับ กล้ามเนื้อไม่มีแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ทุกคน สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ ผมมานั่งเฝ้าอยู่ที่ทางเดินของ กระรอก แล้วก็มีหัวปลีที่คิดว่าข้างหลังนี้น่าจะมี แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่นะครับไม่รู้ว่า เราจะได้เห็นกระรอกไหม เรารอต่อไป เป็นเหว ภารกิจของเช้าวันที่สองนะครับ ก็ เงียบอยู่นะครับยังเงียบอยู่ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าตอนนี้ผมมาอยู่ ที่ริมถนนเก่านะครับเป็นถนนที่ ใช้ สำหรับการลากไม้ของ กรมป่าไม้นะครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับหลายเห็นได้ยินว่าประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นทางสัมปทานนะครับที่ ให้สัมปทานป่าไม้นะครับมาตัดไม้นะครับ แต่ว่า ผมมาอยู่ที่ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ลำต้น ลำต้นยาวแล้วก็สูงมากนะครับตรงดีอันนี้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ถ้าอยู่ใกล้ชุมชนก็ไม่สามารถที่จะอยู่แบบนี้ได้เพราะว่า จะโดนตัดไปใช้งานนะครับถ้าอยู่แถวบ้านก็น่าจะ เป็นเสาบ้านเป็นอะไรของชาวบ้านได้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของไม้ไผ่นะครับ เอ่อ ไม้ไผ่เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับ พวกเรามาโดยเฉพาะพี่น้องเอ่ออาขานะครับใช้ไม้ไผ่ทุกส่วนที่จะเป็นประโยชน์ตั้งแต่ หน่อมันนะครับหน่อมันก็สามารถที่จะเอามากินได้ พอเป็นลำต้นแบบนี้ก็ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับจะเป็นสร้างบ้าน จะเอาไว้ทำเป็นต่อ หรือแม้แต่ หมอตำแยนะครับที่คลอดลูกก็ใช้ ประโยชน์จากไม้ไผ่ ในการที่จะทำคลอดนะครับตัดสายสะดือก็ใช้แบบนี้แหละผมเองก็ แม่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าผมก็ใช้ไม้ไผ่ เสี้ยนไม้ไผ่นะครับตัดสายสะดือเหมือนกันนะนั้นเนี่ยไม้ไผ่ตรงนี้เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ เผื่อว่าคนที่ไม่ได้เข้ามาแบบนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสเจอต้นไผ่ที่ลำต้น สูงแล้วก็ ใหญ่ยาวแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะถ่ายภาพรวมให้ดู น้ำเย็นดีมากครับลำธาร นี่ได้แล้วครับแก้วกาแฟ ก็ง่ายๆแบบนี้แหละ โอเค ผมมีน้ำร้อน แล้วผมก็มี นี่ กาแฟซองนะครับอยู่ในป่าก็กินกาแฟสดไม่ได้กาแฟซองอย่างเดียวนะ มาดูกันหุงข้าวนึ่งข้าวแบบอาขานะครับ ในสาธิตวิธีการหุงข้าวนึ่งข้าวแบบอาขา คนป่านะครับอยู่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยก็มี ใบตองก็ได้นะครับใช้ใบตอง อันนี้เรียกว่าใบอะไรไม่รู้ใบอะไรนะ
ลูกลูกปลาปลาเลาะ
ลูกปลาปลออาคานะคนภาษาไทยไม่รู้นะ ก็วิธีการก็คือ เอาใบตองหรือใบเนี่ยครับห่อแล้วก็ ห่อเป็นข้าวสารเลยนะไม่ต้องแช่ ไม่แช่ก็ได้เนาะ
ไม่ต้องแช่ก็ได้ครับ
ไม่ต้องแช่ก็ได้ นะครับ
那个破现在你也也坑不大，
ยำผักกาดดอง
干嘛搞我来萝卜接接。
ดองมาจากที่บ้านนะครับ ที่ป่าไม่มี ตอนนี้พวกเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์อีกที่หนึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ สี่ห้า กิโลใช่ไหม ไม่อาจจะไม่ถึงนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปต่อกันไปตั้งแคมป์อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของก็ไปกันนะครับ เฮ้ยทุกคนสวัสดีตอนบ่ายครับ เมื่อกี้ผมไปเดินดูมีต้นงิ้วอยู่ ว่าจะไปเฝ้าซุ่มดูที่ต้นงิ้วนะครับ น่าจะมีนกแสก มาอยู่นะ เผื่อว่าจะได้รูปสวยๆสักใบไปฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ใต้ต้นงิ้วนะครับ มาซุ่มดู นก ได้ยินเสียงนกเริ่มมาแล้วนะ ทำเสียงเงียบๆเข้าไว้นะครับ เราไม่รู้ว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง ได้ต่อต่อนะครับได้ต่อมา
อ่า ได้ต่อ
วันนี้ได้ได้ต่อ เอาชิมดูต่อยามต่อนะครับจาก พ่อครัวใหญ่ รสชาติเป็นไงพี่
อืมสุดยอดเลยอร่อยมากเลย ไม่ได้กินเป็นสองปีแล้ว
มันเปรี้ยวอร่อย
ความอร่อยสิบคะแนนให้เท่าไหร่
ให้สิบคะแนนเลย
โอเคโอเคแสดงว่าพ่อครัวใหญ่ผ่านนะครับ
<laughs>
เราได้สมุนไพรตัวหนึ่งนะครับเป็นสมุนไพรที่แก้เอ่อแก้ไอนะครับแก้ไอตัวเนี้ยเอ่อเรียกว่าอะไรนะดอก
ลมก็ได้
เรียกโสมก็ได้นะครับเป็นโสมแต่ว่าไม่มี เอ่อใบไม่อะไรนะดอกไม่รู้เลย
ไม่รู้ล้ม
ไม่รู้ล้มดอกไม่รู้
ดูไม่รู้
ดอกไม่รู้ล้มนะครับชื่อ หรือว่าโสมก็ได้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะครับทุกคน เป็นการนอนคืนที่สองที่ ทรมานหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมกางเต็นท์ไม่ได้ดูว่าพื้นเรียบไหม มันไหลตลอดนะครับ เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บมันก็ไหลลงนะ แล้วก็มี กิ่งไม้เล็กๆทับอยู่ แนวขวางนะ ทรมานหน่อยนะครับปวดหลัง ก็พยายามหาองศาที่นอนเพราะขี้เกียจไปรื้อเต็นท์นะครับ มีมีเพื่อนมีแมลงเข้ามา มีแมลงตัวเล็กๆเข้ามา อู้สไปเดอร์แมนนะครับ spider ดีนะ ผมไม่โดนกัด ก็ใช้เสื้อเสื้อนะครับ เป็นหมอน โอเค สำหรับ เช้าวันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายที่ผมจะมีโอกาสถ่ายรูปกระรอกนะครับยังไม่ได้รูปกระรอก ก็ไม่เป็นไรผม เช้านี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้า เดี๋ยวจะ ตื่นแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัว ก็จะไปนั่งเฝ้าที่เดิมที่เมื่อวานผมไปนั่งนะครับก็น่าจะมีลุ้นมีโอกาสมากที่สุด เอ่อ เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับทริปนี้ว่า จะได้รูปรูปกระรอกกระรอกท้องแดงหรือไม่นะครับ ก็รูปกระรอกท้องแดงนะครับ ก็เป็นกระรอกที่ ค่อนข้างจะ หายากในในพื้นที่เป็นพื้นราบนะครับมีเฉพาะในพื้นที่ที่เป็น ป่าป่าดิบป่าดิบเขานะครับมีพวก ต้นกล้วยที่เป็นป่าป่าเป็นกล้วยป่านะครับเพราะชอบกินผลไม้เขาเป็นกระรอกชนิดที่ ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่เราพอจะหาได้ที่จริงมันมีกระรอกที่น่าจะใหญ่ใหญ่กว่ากระรอกท้องแดงนะเป็น พญากระรอก แต่ก็หายากหายากมากนะครับ ในเอเชียก็มีแต่ว่าประเทศไทยก็มีบางพื้นที่อาจจะเป็นอุทยานนะแต่ว่าตามป่าชุมชน พวกนี้ก็หายากแล้ว โอเคครับมาลุ้นกันว่า เราจะได้อะไรกลับมาบ้างวันนี้นะครับ สรุปภารกิจ สองคืนสามวันที่มาอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ เสียดายวันสุดท้ายเกือบจะ ได้ถ่ายรูปกระรอกนะครับแต่ว่าเลนส์ผมมันระยะมันใกล้เกินไป แล้วก็ เมื่อกี้มา ไม่เห็นนะครับไม่เห็นกระรอก ท้องแดงมา ก็เป็นที่น่าเสียดายไม่เป็นไรก็ถือว่าการที่ได้มาอยู่ป่าแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ สองคืนสามวันเนี่ย ก็เต็มอิ่มกับการใช้ชีวิตนะครับหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยเป็นปีก็ได้มีโอกาสพักผ่อน สองสาม วันรู้สึกทำให้มีพลังอยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าแบบนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะเก็บข้าวของกัน แล้วก็จะลงไปก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป นะครับวันนี้ก็ทางน่าจะโหดแต่ว่าคงจะไม่เท่ากับ วันที่เราขึ้นมาจากอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะลงอีกอีกอีกเส้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเก็บข้าวของแล้วก็เราจะลงไปกันเลยนะครับ เป็นไงพี่ทริปนี้
โอเคครับ
โอเคเนาะ
อืม
สนุกไหม
สนุกมากเลย
เขาน่าจะชวนใครมา
คราวหน้านี่ต้องเพื่อนหลายคนต้องชวนมา <laughs> ใช่รอบนี้รถรถไม่ดีเลย
รถต้องดีนะใช่ไหม
<laughs> ก็เลย แต่รถต้องขี่เราอะ <laughs> ไม่ใช่เราต้องขี่รถ
สาราเป็นไงบ้างทริปนี้
<laughs>
สุดยอด
สุดยอดนะครับโอเค <laughs> นี่เป็นยังไงครับลูกพี่
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลยเนาะ
อ่าถือนี้แล้วหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยเลย
<laughs> สุดยอดสุดยอด
อืมโอเค
ม่วน
<laughs>